เนี่ยถ้าแม่นตอนนั้นก็เป็นที่ต้องการของตลาดละ แฮงด่างสีขาวนี่ แฮงราคาดี แต่ว่าตอนนี้ให้ฟรีเพิ่นก็บ่เอาเนาะ เพราะว่า มัน บ่เป็นที่ต้องการแล้ว เฮ้อกันเป็นพักๆกับพี่น้อง บอนด่าง ไม่รู้เรียกอะไรใครรู้จักชื่อก็ เม้นมาบอกด้วยนะ นี่บอน ช่วงหนึ่ง ก็โอ้ยฮิตหลาย ยิ่งด่างๆสีขาวนะกล้วยด่างนะ โอ้เป็นราคาอันนี้ก็ด่างขาวนี่ ก็มีราคาล่ะ แต่ช่วงนั้นนะแต่ว่าช่วงนี้ให้ฟรีเพิ่นก็บ่เอา นี่ก็ต้นปงอีกต้นหนึ่งแต่ว่าต้นนี้บ่มีดอก ต้นนั้นมีดอก